สนับสนุนโดย FB Hybrid Battery ไทยประกันชีวิต ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิสตาแคลเพล็กซ์แคลเซียม 700 มิลลิกรัม plus โบรอน
การของศาลรัฐธรรมนูญเป็นเรื่องที่ขัดรัฐธรรมนูญเสียเองก็จะมีการยื่นรายชื่อต่อประธานวุฒิสภาถอดถอน
วันไหนไม่พอใจลุกขึ้นมาปฏิเสธอีกองค์กรหนึ่งหน้าตาเฉยบ้านเมืองมันจะกาลียุคขนาดไหน
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เจาะข่าวเด่นรายการสดนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับเชิญคุณจาตุรนต์ฉายแสงและคุณวิทยาแก้วพระใดจากสองมุมมองมานั่งคุยกันในเรื่องเดียวกันนะครับสวัสดีทั้งสองท่านนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รัฐมนตรีศึกษาธิการแล้วก็แกนนำของเวทีราชดำเนินนะครับ หลังศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยแล้วอย่างที่เราทราบกันนะครับ ไม่ต้องพูดถึงรายละเอียดละ
ครับ
ก็คือ ศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจ กระบวนการในการร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญผิด และเนื้อหาที่ไปแก้ให้สวมาจากการเลือกตั้งทั้งหมดก็ผิด เพียงแต่ศาลรัฐธรรมนูญไม่ยุบพรรค ไม่ตัดสิทธิ์312 คน ขั้นตอนตอนนี้ไปอยู่ที่ปปช. คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ
ครับ
ซึ่งจะพิจารณาเรื่องอาญากับการถอดถอน312 คนหรือไม่อย่างไร เพื่อไทยแถลงไม่ยอมรับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ว่านี้ ผมก็เลยจะถามคุณจาตุรนต์ก่อนว่าจากนี้ไปจะเกิดอะไรขึ้น
ในเรื่อง
การเมือง ก็คือศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยปปช.
ครับ
กำลังจะวินิจฉัยเพื่อไทยไม่ยอมรับ
ก็ต้องดูว่าคือไม่ยอมรับแล้วก็ในส่วนที่เกี่ยวกับ ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ไม่มีอะไรจะต้องทำ
ครับ
นะครับ
ต้องไปขอพระราชทานคืนมาไหมครับ
ไม่ต้องไม่มีใครมีอำนาจที่จะทำอย่างนั้นด้วย นะครับเวลานี้พ้นขั้นตอนของ รัฐสภาไปแล้วและก็พ้นขั้นตอนของนายกรัฐมนตรีไปแล้ว
ครับ
ไม่ว่าจะวินิจฉัยในทางยอมรับคำไม่ว่าจะคิดในทางยอมรับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญหรือไม่ก็ไม่มีอะไรจะทำเช่นถ้าเห็นว่า ยอมรับคำวินิจฉัยของ
ศาลรัฐธรรมนูญ
ศาลรัฐธรรมนูญ ร่างนี้ก็ต้องตกไป ก็ไม่ต้องไปทำอะไร
ครับ
ใช่ไหมครับถ้าไม่ยอมรับก็คือปล่อย ไว้เฉยๆไม่ต้องไปทำอะไรเหมือนกัน ก็มาอยู่ที่ปปช.
ครับ
จะว่ายังไง นะครับคือคำวินิจฉัยคราวนี้เนี่ยที่คนไปมีความรู้สึกว่า เมตตาแล้วนะไม่เอาเต็มที่บางคนบอกว่าแค่กลางซอยคือไม่ยุบพรรค แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันร้ายแรงมากคำวินิจฉัยนี้เนี่ย
ครับ
เป็นคำวินิจฉัยที่จะส่งผลเสียหายต่อบ้านเมืองอย่างร้ายแรงมาก
ว่า
คือมันทำลายระบบยุติธรรม ทำลายหลักการประชาธิปไตยแล้วมันก็จะนำไปสู่การ ลงดาบจัดการกับ นักการเมืองจัดการกับสสสว
อืม
ก็คือปปช.ไปจัดการ
อืม
ต่อไปเมื่อวินิจฉัยอย่างนี้พอไปวินิจฉัยร่างแก้ไขมาตรา 68 ก็แน่นอนว่าก็ออกมาว่าเป็นการ
อืม
ล้มล้างระบอบประชาธิปไตยและขัดต่อ
ครับ
ทำให้ได้อำนาจการปกครองโดยวิถีทางที่ไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญอีกครั้งหนึ่ง
อืม อ่า
อย่างแน่นอนเพราะมาตรานั้นมันแรงยิ่งกว่า
ฮะ ครับ
มาตรานั้นเนี่ยมันมีผลกระทบ ต่อศาลรัฐธรรมนูญยิ่งกว่ามาตรานี้
อืม
นะครับสวเนี่ยเป็นเพียงคือผู้ที่จะมาตรวจสอบศาลรัฐธรรมนูญเป็นผู้ที่จะมา
ครับ อืม
ลงมติในการสรรหาตุลาการศาลรัฐธรรมนูญได้
ครับ
แต่มาตรา 68 เนี่ยตัดอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญในการที่จะมาตรวจสอบ
อืม
การแก้ไขรัฐธรรมนูญให้ชัดเจนเพราะปัจจุบัน
อืม
รัฐธรรมนูญปัจจุบันเนี่ยไม่ได้ให้อำนาจศาลรัฐธรรมนูญในการตรวจสอบการแก้รัฐธรรมนูญ
คุณจาตุรนต์ยังยืนยันอย่างนั้น
แต่ศาลรัฐธรรมนูญไปวินิจฉัยว่ามีอำนาจ
อ่า ฮะ
เขาก็เลยจะแก้มาตรา 68 ทีนี้เพื่อที่จะตัดอำนาจให้ชัดเจน
อืม อืม
ขนาด แก้ เรื่องสวยังบอกว่าเป็นการล้มล้างการปกครองและเป็นการที่จะทำให้ได้อำนาจการปกครองโดยวิธีทางที่ไม่เป็นประชาธิปไตยที่ไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญ
สว อืม อืม
แก้มาตรา 68 ก็ยิ่งไปกันใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวน
คือตอนนี้เนี่ยมีร่างแก้ไขมาตรา 68 รออยู่
ครับ
ถูกไหมฮะมาตรา 68 ที่ศาลใช้ลงดาบเนี่ย
ครับ
กำลังถูกเสนอแก้อยู่เพราะฉะนั้นรู้อนาคตแน่นอน
ก็จะแก้ ว่าก็จะตามมาอีก
อ่า
ทีนี้ถามว่าการเมืองจะเป็นยังไงการเมืองเวลานี้ก็คือการผสมผสานระหว่างการดำเนินการของศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระที่จะจัดการกับฝ่ายหนึ่ง
อืม อืม อืม
โดย มีลักษณะผสมผสาน
อืม
เอื้อกัน
อืม
กับการชุมนุมบนท้องถนน
อืม
ที่ทำกันอยู่
อ่า
อันนี้จะเป็นการ ผมคิดว่ามีลักษณะ รู้กันอยู่
รู้กันด้วย อืม
ส่งเสริมซึ่งกันและกันอยู่
อืม
เพื่อจัดการกับอีกฝ่ายหนึ่งการตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญที่เพิ่งตัดสินไปเนี่ย
อืม
ไม่ใช่เป็นการตัดสินตามหลักนิติธรรมและตาม
อ่า
รัฐธรรมนูญเป็นการตัดสินโดยอิงสถานการณ์ทางการเมือง
อืม
เห็นว่ากระแสกำลังเอื้อต่อฝ่ายหนึ่งก็คือกระแสที่ไม่พอใจเรื่องกฎหมายนิรโทษกรรม
อืม
ทั้งที่เขาถอยไปแล้วเนี่ย
อืม
แต่กระแสมันยังอยู่เมื่อกระแสยังอยู่ก็ถือโอกาสเป็นการ
อืม
ออกมาวินิจฉัยเพื่อจะจัดการกับการเมืองเหมือนกับตอนที่มีการ ยึดสนามบินอยู่
อืม
และยุบพรรคการเมืองคราวนี้ก็คล้ายกัน
อืม
มีการชุมนุมอยู่ ออกมาจัดการไม่ได้ยุบพรรคเพราะอะไรไม่ได้ยุบพรรคก็เป็นการใช้ดุลพินิจ
อืม
ในลักษณะที่เป็นการเมือง
อืม
ก็คือยุบพรรคแล้วไม่มีประโยชน์
อืม
ไม่โดนถึงนายก
อืม
ไม่เหมือนกับการยุบพรรคตอนที่คุณสมชายวงศ์สวัสดิ์เป็นนายกรัฐมนตรีอยู่เพราะเป็นกรรมการบริหารพรรคด้วย
อืม อืม
จึงไม่ยุบพรรคไม่ใช่เมตตาอะไรถ้ายุบถึงขั้นยุบพรรคก็จะทำให้ความไม่พอใจมันสูงขึ้น
อืม
แต่จริงๆแล้วสิ่งที่เป็นผลร้ายแรงตามมาก็คือสสสวโดนข้อหาร้ายแรงเกือบเหมือนกับจะเป็นขบฏในราชอาณาจักรด้วยซ้ำแต่ที่สำคัญกว่านั้นการวินิจฉัยเมื่อวานนี้ได้ส่งผลทำให้รัฐธรรมนูญฉบับนี้แก้ไม่ได้แล้ว
อ่า ฮะ
ประชาธิปไตย
เรื่องรัฐธรรมนูญว่ากัน
มีความหมายว่าตามที่ศาลรัฐธรรมนูญกำหนดเท่านั้น
อ่ะไม่เป็นไร
ซึ่งอันนั้นคือการปิดโอกาสในการแก้ปัญหาอย่าง
คุณ
ตามระบบ
คุณวิทยาฟังดูคือคุณจรวนตอนนี้กำลังบอกว่าเอื้อกันแล้วนะฮะ ม็อบ สร้างกระแสทั้งที่รัฐบาลถอยไปแล้วเรื่องนิรโทษ ใช้กระแสนี้เอื้อให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามกระแส
ครับ
ไม่ลงดาบถึงที่สุดเดี๋ยวจะลงดาบผ่านองค์กรอิสระอื่นต่อไปเพื่อจะเล่นงานอีกฝ่ายหนึ่ง
ครับ ครับ
ซึ่งผลที่สุดจะเอื้อให้การชุมนุมประสบความสำเร็จคือล้มรัฐบาลอย่างนั้นใช่ไหม
ผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยคนที่จะรู้ดีคือถ้าไม่ใช่คุณวิทยาก็ต้องเป็นบางคนในที่นำการชุมนุมอยู่ที่ลงทุนลาออกจากสสมานี่แหละจะคล้ายกับการที่พรรคประชาธิปัตย์เคยบอยคอตการเลือกตั้งเพราะรู้ล่วงหน้าว่าจะยึดอำนาจคราวนี้ก็เหมือนกัน
โอ้ยดูเดือดเลยนะคุณวิทยาเชิญฮะ
นี่วิธีคิดแบบระบบทักษิณ คือไม่เคยทำอะไรผิดเลย
ฮะ
ผิดก็เนี้ยโทษ
ครับ
มันถึงจำเป็นต้องจัดการเนี่ยคิดอย่างนี้ตลอด
ฮะ
คือพอถึงศาลแล้วก็ยังไม่ผิด พอผิดแล้วก็จะนิรโทษ
อืม
แล้วก็ไปบอกว่าศาลอย่างนี้ผมว่าไปอ่านคำวินิจฉัยให้จบ
อืม
นะครับ
ฮะ
แล้วก็เนี่ย เที่ยวไล่ไปหมดเลยกลายเป็นคนอื่นหัวกับคนนั้นคนนี้หมดเหลือตัวเองดีคนเดียว
เออ เออ อืม
นี่ขนาดเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะครับ
ครับ
และเวลาเถียงในสภาเนี่ยพวกผมโดนตลอดผมบอกทำไม่ได้นะขัดรัฐธรรมนูญด่าพวกผมคุณมีอำนาจวินิจฉัยรัฐธรรมนูญเนี่ยต้องไปศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
อันนี้พอถึงศาลรัฐธรรมนูญอ้าว
ไม่ยอมรับอืม
ไม่ยอมรับ แล้วก็บอกได้เลยครับว่าคำว่าไม่ยอมรับศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ ไม่มีผลอะไรเลย เพราะรัฐธรรมนูญก็เขียนกรอบไปแล้วคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญผูกพันคณะรัฐมนตรีผูกพันรัฐสภาผูกพันศาลผูกพันองค์กรอื่นๆของรัฐ
ทุกองค์กรอ่ะ
เขาผูกพันหมดแล้ว
อืม
ไอ้นั่งไอ้รัฐมนตรีที่ไปนั่งกันหน้าสลอนไปแถงไม่ยอมรับอ่ะ
อ่า
คุณกำลังจะเป็นกบฏต่อรัฐธรรมนูญอยู่นะ
อืม
แล้วผมว่าแถลงไปมีประโยชน์อะไร
อ่า
ทำให้คนทั้งประเทศจับทางออกเอ้า คุณไม่ยอมรับกติกาสังคม
อืม
คุณอยู่เหนือกฎเกณฑ์กติกาทั้งหมดเพราะที่เขาบอกว่าทักษิณรออันสุดท้ายก็คือตั้งศาลเองได้
อืม
ถ้าทักษิณตั้งศาลเองได้ก็อธิปไตยอยู่ในมือทักษิณหมดแค่นั้นเอง
อืม อ่า
คือสมาชิกรัฐสภาเนี่ยเขาไม่ยอมรับการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญไม่ใช่เรื่องแปลก
อืม อืม
ในรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยเขาให้อำนาจสมาชิกรัฐสภาให้สิทธิ สมาชิกรัฐสภาและประชาชน
อืม
ในการยื่นถอดถอนตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
เมื่อเขาเห็นว่าตัดสินไม่เป็นไปตามหลักนิติธรรมไม่ถูกต้องตามรัฐธรรมนูญ
อืม อืม
เขาก็สามารถยื่นถอดถอนและสิ่งที่สมาชิกรัฐสภาที่เขากำลังจะถูกเล่นงานเนี่ยนะครับ
อืม
กำลังทำอยู่คือการ ยื่นให้ถอดถอนตุลาการศาลรัฐธรรมนูญยังเป็นการดำเนินการตามระบบไม่ใช่
คุณจตุรนต์บอกว่าการไม่ยอมรับไม่ได้แปลว่าไม่ได้รับการรองรับในรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญก็เปิดช่องว่าถ้าไม่ยอมรับการทำงานของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญก็ยื่นถอดถอนได้
พวกนี้ ใช่ ก็ไปถอดถอน ได้ไม่ใช่ไปชุมนุมแล้วบอกว่าจะต้องเบ็ดเสร็จเด็ดขาดศาลรัฐธรรมนูญจะต้องหายไปจากโลกนี้ภายในวันที่เท่านั้นเท่านี้ยังไม่ใช่ครับ
ฮะ
ก็ผมเลยถามว่านี่
เพราะฉะนั้นเป็นการดำเนินการตาม
ทางนี้ก่อน
ลองถามดูว่า
ระบบอยู่
คุณวิทยาถามเชิญนะ
เขาเขียนไว้แล้วว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญผูกพันใครบ้าง
อืม
และถามจะไปร้องกับใครกันเนี่ย
อืม
คุณจะไปเริ่มต้นกับใคร
อืม
ครม.ก็ต้องรับผิดชอบตามวิธีคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
ศาลก็ต้อง จบที่คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
องค์กรอื่นๆก็จบหมดแล้วถามว่าจะเริ่มต้นตรงไหนเพราะในคำว่าไม่รับศาลรัฐธรรมนูญเป็นวาทกรรมทางการเมืองไม่มีผลในทาง
ไม่มีอยู่จริง
ไม่มีผลในธรรมในการกฎหมายเด็ดขาด
ยังไงก็ต้องยอมรับ
เพราะมันจบแล้ว ถ้าตราบใดที่ยังยอมรับรัฐธรรมนูญว่าเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศนะจบแล้ว เพราะว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญผูกพันหมดแล้ว
ไปตั้งต้นยังไงคุณจตุรน
ก็ยังไม่จบเสียทีเดียวเพราะว่าการไปร้องถอดถอนการ
เดี๋ยว ผมจะไปเริ่มตรงไหนไป เอาศาลโลกเยอะ
ไปศาลโลก
ไปร้องถอดถอนตุลาการศาลรัฐธรรมนูญยังทำได้อยู่
ผมเข้าใจว่าต้องไปปปชใช่ไหมฮะ
ไป
ไปยื่นกับประธานวุฒิแล้วประธานวุฒิต้องส่งให้ปปช
วุฒิสภา ส่งไปปปช.
ปปชต้องชี้มูลก่อน
ชี้ได้ไงก็ปปช.เป็นองค์กรที่ต้องคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเป็นที่สุดตามรัฐธรรมนูญแล้ว
แล้วก็ คือตีความในแง่นั้นก็ได้แต่ว่า
มันเขียนไว้ชัดเจนจะไปดิ้นไปไหนมันไม่มีผลนะฮะ
ในกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ทำตามรัฐธรรมนูญอย่างชัดเจนเป็นการใช้อำนาจที่ไม่มีอยู่ในที่ไม่บัญญัติอยู่ในรัฐธรรมนูญเลยแล้วมาตัดสินตามอำเภอใจ
ครับ
อย่างนี้เนี่ยมันก็เป็นประเด็นให้เขาไปร้องถอดถอนได้ส่วนปปช.จะวินิจฉัยยังไงก็ว่ากัน ถ้ามีคนไปแจ้งความดำเนินคดีตำรวจอัยการจะว่ายังไงก็ว่ากันแต่ที่สำคัญเนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้ตาม
ตอนนี้ผม
คืออย่างนี้คุณจะ
กติกาเนี่ยนะตามกติกา
ผมบอกได้เลยว่าให้ชัดๆก็คือคุณจะไปร้องที่ไหนก็ตามตราบใดที่ยังมีรัฐธรรมนูญฉบับนี้อยู่นะครับ
คุณวิทยาก่อน อืม
คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญผูกพันหมดแล้วทุกองค์กร
อืม
คุณฝ่าก็ไม่ได้
อืม
ไปแจ้งตำรวจตำรวจก็ต้องยก
อืม
เพราะนี่คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญก็เป็นอย่างนี้เป็นที่สุดแล้ว
อืม
จะ
อืม
จะไปปปช.ก็จบ ไปรัฐบาลก็จบ
อืม
ไปรัฐสภาก็จบ
อืม
กฎหมายปิดปากด้วยคำวินิจฉัยแล้วจะไปไหนเพราะฉะนั้นผมบอกได้เลยดิ้นไปก็มีแต่เปลืองตัว
อันนี้จะไม่เหมือนกับกรณีที่ปปชเคยวินิจฉัยเรื่องกรณีศาลรัฐธรรมนูญบางขั้นถูกร้องเรื่องให้ลูกมาทำงานแล้วจ่ายเงินเดือน
ไอ้คนละเรื่อง ไอ้นั่นไม่ใช่คำวินิจฉัยของศาล
อันนั้นคือหน้าที่
หน้าที่การปฏิบัติตน
คือการปฏิบัติหน้าที่ถูกไหมฮะ
แต่นี่เกินคำวินิจฉัยเหมือนคำพิพากษาศาล
ตอนนี้
คำพิพากษาศาลฎีกาก็เป็นที่สุดจบ ทางออกยังไปนิรโทษกรรม แต่ว่าเรื่องคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้เขียนเรื่องนิรโทษกรรมไว้จบ
<laughs> จบ
คือเมื่อยังมีขั้นตอนที่ดำเนินการได้เขาก็ดำเนินการกัน นะครับแล้วก็เรื่องนี้อย่างที่ผมพูดเมื่อกี้นี้คือคำวินิจฉัย ที่ออกมาเนี่ยมีผลเท่ากับบอกว่าการแก้รัฐธรรมนูญทำไม่ได้แล้วสวเนี่ยต้องมีแบบ
แบบสองแบบ
สรรหาด้วยถ้าไม่มีสรรหาด้วยไม่ได้ประชาธิปไตย ที่จะใช้กันในประเทศไทยจะต้องเป็นตามรัฐธรรมนูญ
มีสวสรรหาด้วย
แบบปี 50 นี้เท่านั้นไปเปลี่ยนสาระสำคัญไม่ได้เลยการวินิจฉัยอย่างนี้เป็นการทำลายหลักนิติธรรมและหลักการประชาธิปไตย ที่บอกว่าไปดิ้นรนไปก็เปลืองตัวเท่านั้นไม่ใช่ครับ การเสนอประเด็นเหล่านี้ต่อสังคมจะทำให้สังคมเกิดการ เรียนรู้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันและจะได้รู้ว่าในอนาคตเนี่ยประเทศไทยกำลังเดินไปสู่ความเสียหายอย่างร้ายแรง
คุณจาตุรนต์บอกแล้วเรื่อง
แล้วก็ประเทศเนี่ยจะเสียหายอย่างร้ายแรง
กำลังบอกว่าที่ศาลรัฐธรรมนูญไปตัดสินอย่างนี้วินิจฉัยว่าประเทศไทยต้องมีสวสองแบบ
ครับ
ถือเป็นการทำลายหลักนิติธรรม
ห
ศาลรัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจมาเขียนอย่างนี้มากำหนดอย่างนี้เหนือรัฐธรรมนูญ
ลักประชาธิปไตยด้วย ครับ
คุณวิทยา
คือศาลตัดสินว่าต้องสองอย่างฮะ คือ ระหว่างถูกต้องกับถูกใจ
อืม
ถ้าถือหลักไม่ถูกใจก็ ไปด่าเขา
อืม
คือไม่ยอมรับ คือตั้งแต่เริ่มต้นผมว่าที่ชุมนุมกันกลุ่มเสื้อแดงชัดเจนนะคือตัดสินถูกใจก็โอเคกลับบ้าน
ครับ อืม อืม
วันนั้นถูกใจนะฮะดีใจตบมือกันใหญ่แล้วไม่ยุบพรรคกลับบ้าน
อืม
กลับไปนอนนึกอยู่คืนนึกได้เอ้า สงสัยน่าจะแบบคุณจตุรนต์ว่าจะแล้วมั้งอาจจะต้องกลับมาใหม่
อีก อ่า
คราวนี้ก็คือมันไม่ได้ยืนบนพื้นฐานของความถูกต้องของกฎหมายหรือไม่
อืม
คุณก็เอามาตรฐานความถูกใจของคุณเป็นมาตรฐานของศาล
อืม
แล้วก็ไปด่าเขาอย่างง้นอย่างนี้ ผมคิดว่าถ้าเดินเข้าสู่กระบวนการนะครับยอมรับในรัฐธรรมนูญที่มีอยู่ยอมรับในเรื่องอธิปไตย
คุณจาตุรนต์บอกตอนนี้ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วถูกไหมฮะคุณวิทยาเห็นยังไง
ตอน
ราชดำเนินเห็นยังไงเกี่ยวกับร่างที่มาสวเนี่ย
ทำอะไรไม่ได้แล้วหมายถึงยังไง
คุณจาตุรนต์บอกนายกรัฐมนตรีก็ต้องอยู่เฉยๆแล้วทำอะไรไม่ได้ไม่มีอะไรต้องทำ
ไม่มีอะไรต้องทำไม่มีอะไรต้องทำแต่หมายว่าที่ทำอะไรนี่ก็คือหมายความว่า
ทำอะไรนี่หมายถึงจะไปยื่นไปอะไรนะนำเดินต่อฮะ
ทำก็คือไปยื่นไปร้องเพื่อจะให้เห็นว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยผิดยังไงบ้าง
เข้าใจ ตัวร่างเนี่ยคุณวิทยาเห็นว่ามีทางออกยังไง
ไม่ถึงร่างแล้ว
ตัวร่างแก้ไขฉบับที่ศาลรัฐธรรมนูญบอกขัดรัฐธรรมนูญเนี่ยที่แต่ว่านำขึ้นทูลเกล้าไปแล้ว
คือทางที่ออกที่ที่สุดนะครับเพราะวันก่อนขึ้นทูลเกล้านี่มันมีช่องของกฎหมายทุกฉบับ
อืม
คือพอเขียนกฎหมายเสร็จ ถ้าผมเถียงว่าขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่ผมก็ต้องไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญ
ซึ่งไปร้องแล้ว
คราวนี้วิธีก็คือผมต้องไปยื่นก่อนที่เขาจะกราบบังคมทูล
ใช่ครับ
ผมเคยโดนแล้วก็คือตั้งใจว่าจะไปยื่นประขานกฎหมาย ตอนที่แก้เรื่องพระราชบัญญัติระเบียบราชการบริหารแผ่นดิน
อืม อืม
ก็ตั้งใจจะไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
ปรากฏว่าพอพิจารณากฎหมายเสร็จลงมติปังประธานสภาเซ็นชื่อใน5 นาทีส่งรัฐบาลภายใน5 นาทีกราบบังคมทูลเลยผมก็ยื่นศาลรัฐธรรมนูญไม่ทัน
อืม อืม
แต่ฉบับนี้ พวกผมได้ยื่นไว้แล้ว
อ่า
พอยื่นแล้วรัฐบาลบอกไม่รู้ไม่ชี้ฉันมีหน้าที่ต้องเสนอ ก็สุดท้ายก็ปิดช่องหมด
อืม
ไม่ให้มีสิทธิวินิจฉัยเลยว่ากฎหมายฉบับใดขัดรัฐธรรมนูญ
อืม
ก็คือฉันกราบบังคมทูลพระเจ้าอยู่หัวแล้วเป็นเรื่องพระเจ้าอยู่หัวหันหลังกลับไอ้อย่างนี้
อืม
ผมว่าควรจะรู้ว่าทำผิดหรือทำถูก
แล้วคุณต้องทำไงถ้ามุมผมวิทยา
ผิดตั้งแต่เริ่มต้นแล้วเขาเตือนแล้วอย่าเอาของร้อนไปกราบบังคมทูล แต่ยังบังอาจทำอย่างนั้นพอถึงเวลานี้รู้ว่าตัวเองผิดแล้วก็ไม่รู้ ไม่ใช่เรื่องของฉันแล้วไอ้อย่างนี้ผมว่าเป็นรัฐบาลที่ไร้ความรับผิดชอบโยนทั้งหมดให้คนอื่นหมด
คุณจารุน
รับผิดชอบ ต้องการให้ทำอะไรยังไง
ผิดแล้วคืนมา
เพราะว่า ไม่ใช่ผิด
ไปขอพระราชทานคืนมาใช่ไหม
ถูกต้อง
ร่างนี้คุณวิทยาเห็นว่าตกไปแล้วไม่ใช่เหรอ ตกไปแล้วก็เท่ากับไม่มีแล้วนะ คุณวิทยาเห็นว่ายังคงอยู่หรือเปล่ายังมีอยู่หรือเปล่ายังมีให้ต้อง
ผมกำลังถามหาความรับผิดชอบของคนกราบบังคมทูล
ยังมีต้องให้ยืนยันหรือเปล่า
เขากำลังถามหาความรับผิดชอบ
ความรับผิดชอบกับการไปขอคืนคนละเรื่องกัน
ก็
ใช่ไหมฮะ
รัฐบาลไม่เคยยอมรับเลย
ความรับผิดชอบ รับผิดชอบในประเด็นไหน รัฐสภาเขาพิจารณาเสร็จ เขาก็ตามรัฐธรรมนูญกำหนดว่านายกรัฐมนตรี
คือทางนี้บอกว่าเตือนแล้วว่ายื่นศาลรัฐธรรมนูญกำลังรอวินิจฉัยแต่ทำไมรีบนำขึ้นทูลเกล้าทำไมไม่รอศาลรัฐธรรมนูญอ่ะ
คำเตือนอย่างนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องที่นายกรัฐมนตรีต้องทำตาม
อืม
นายกรัฐมนตรีต้องทำตามรัฐธรรมนูญ
อืม
เมื่อสภาพิจารณาเสร็จนายกรัฐมนตรีต้องทูลเกล้านายกรัฐมนตรีก็ต้องทำตามนั้น
อืม
ส่วนการที่ยังมีการวินิจฉัยกันอยู่จริงๆแล้วมันวินิจฉัยไม่ได้
อืม
ตามหลักแล้วเนี่ยการพิจารณาว่าร่างกฎหมายถ้าเป็นร่างกฎหมายนะครับถ้าทูลเกล้าแล้วศาลรัฐธรรมนูญจะมาพิจารณาไม่ได้แล้วต้องพิจารณาก่อนหน้านั้น
อืม ครับ
ทีนี้ รัฐธรรมนูญยิ่งไปกันใหญ่
อืม
ไม่มีบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญเลยให้ศาลรัฐธรรมนูญมาพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ
อืม
แต่ศาลรัฐธรรมนูญเอามาพิจารณา
อืม
ตรงนี้แหละนี่คือปัญหาใหญ่ที่สุดก็คือว่า ศาลรัฐธรรมนูญได้ตั้งตัวเหนือรัฐธรรมนูญไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่ะ อ่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือการไม่ยอมรับตั้งแต่ต้นแล้ว
ไม่ยอมรับตั้งแต่ต้น
ถูกไหมฮะ
ครับ
อ่ะทีนี้คุณจตุรนต์ตอนต้นรายการบอกว่าต่อไปเดี๋ยว312คนโดนแน่ๆดาบต่อไปคาดการณ์
ครับ
แล้วการเมืองจะเดินไปสู่จุดที่ไปเอื้ออำนวยกับการชุมนุมด้านนอก
ครับซึ่งการชุมนุมด้านนอกก็ต้องถามอีกเหมือนกันว่าถ้าบอกว่า
ถูกไหมฮะ
ยึดถือตามกฎกติกาต่างๆการชุมนุมนี้จะจบในวันที่24บ้าง28บ้างผมถามว่าจบยังไง
อ่ะ
จบโดยอะไรและถ้าจบโดยตามวิถีทางรัฐสภามันนึกไม่ออก
อ่ะ
อภิปรายไม่ไว้วางใจ
ฟังก่อนสิฟังคุณจตุรนต์ฟังก่อนอ่ะคุณวิทยาฮะ
อันนี้ครับผมตั้งคำถามผมกำลังตั้งคำถาม
เชิญฮะ เขาบอกว่าเนี่ยคำวินิจฉัยการจะเล่นงานต่อไปจะมาเอื้อกับการชุมนุมเพื่อ
คือเดี๋ยวผมย้อนกลับ ผม
ครับ
ให้จบยังไง
ครับ
เดี๋ยวผมจะตอบคำถามให้
อ่ะ
แต่ว่าให้มันจบไปในเรื่องก็คือที่ผมฟังท่านจตุรนต์ก็คือช่องทางของการให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความในกฎหมายทุกอย่างนี้ทำไม่ได้เลย
อืม
สรุปว่าพอสภาออกกฎหมายเสร็จ ผมไปยื่นในศาลรัฐธรรมนูญตีความทางรัฐบาลก็กราบบังคมทูลพระเจ้าอยู่หัวได้บอกว่าแบะแบะทำอะไรไม่ได้แล้ว
นั่นคือชิง
แล้วก็ศาลรัฐธรรมนูญก็ตัดสินอะไรไม่ได้แล้ว
ไม่ใช่ ไม่ใช่กฎหมายนี่ได้อยู่แล้วกฎหมายยื่นเมื่อไหร่ก็
คราวนี้ ถ้า วิธีการอย่างนี้การนี้กำลังสรุปว่ามันมีช่องให้ดำเนินการทำ
ต้องหยุดอยู่แล้ว
อืม
แล้วเมื่อโดยมารยาทเมื่อเขายื่นศาลรัฐธรรมนูญตัวเองก็พักไว้
อืม
ไม่ได้มีขีดเส้นตายว่าถ้านายกไม่ส่งแล้วจะต้องไล่ออกจากนายกไม่มีสภาพบังคับ
อาจารย์นี้จะบอกว่ารัฐธรรมนูญเขียนไว้ว่าภายใน20
ไม่ใช่
วันใช่ไหมฮะ
ไม่มีบทบัญญัติเลยว่าเมื่อรัฐธรรมนูญเสร็จแล้ว
อันนี้จบไป
จะมีใครไปร้องอะไรได้และ
จบ เดี๋ยว
เพราะว่า
ศาลรัฐธรรมนูญจะพิจารณาอะไรได้
เวลาหมดอันนี้เดี๋ยวไว้อีกวงหนึ่งเชิญคุณวิทยาฮะ
ไว้อีกวงไว้อีกวง คราวนี้คำถามว่าจะจบยังไง
จบยังไงเขาบอกว่าเนี่ยมันเอื้ออำนวยเดี๋ยวก็จะมาสู่การชุมนุม
นะ
และถ้าเป็นตามระบบนึกไม่ออกว่าจะจบได้ยังไงเพราะนอกจากอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วชนะ
คุณวิทยา ฟังเขาก่อนฟังเขาก่อนฟังเขาก่อน
<laughs> ผมก็ให้นึกต่อไปนะครับเพราะว่าจนถึงเดี๋ยวนี้ผมเดินตามกรอบรัฐธรรมนูญโดยตลอด
คือการชุมนุม
ไม่อำเสดอำนาจอธิปไตยไม่ว่ารัฐบาลหรือนิติบัญญัติหรือว่าตุลาการไม่ไปเสดอำนาจไหนเดินตามแนวตลอดอย่าดิ้นมาก ถ้าประชาชนไม่มีสิทธิตามขั้นพื้นฐานของรัฐธรรมนูญแล้วรัฐนี้ก็รัฐเผด็จการ
อืม
คราวนี้ผมดังเดินตามกรอบรัฐธรรมนูญตลอด
อืม
แล้วมันจะจบไม่จบมันเป็นเรื่องของประชาชน ถ้าประชาชนผิดกฎหมายก็ว่ามาครับแต่ยังไม่ทำอะไรผิดตั้งแต่ข่มขู่คุกคามเอากันทุกเรื่องทุกราว ผมก็คิดว่าไอ้เส้นคาบระหว่างเผด็จการกับทรราชมันใกล้กันเต็มทีนะ
อย่างนั้นเลยเหรอฮะ
ผมยืนยันนะถ้าเป็นอย่างนี้คุณจะก้าวข้ามนะ
คุณจารุนฮะ
ข่มขู่คุกคาม
ถ้าปัดสิทธิ์
ข่มขู่คุกคามอะไรยังไงมันไม่ได้มีการชุมนุมบางส่วนที่ชุมนุมประสานเสียงกันอยู่เนี่ยมีข้อเรียกร้องในลักษณะที่เกินเลยกว่าวิถีทางประชาธิปไตยอยู่เยอะนะครับล้มระบบประชาธิปไตยบ้างเชิญชวนยึด
อืม อืม อืม
ไม่มี
อำนาจบ้างมีปนกันอยู่
อืม
การชุมนุมลักษณะนี้จริงๆเข้าข่ายที่จะต้องใช้มาตรา 68 แต่กลับมาใช้มาตรา
อืม
68 กับการแก้รัฐธรรมนูญทีนี้ ที่บอกว่าจะจบเนี่ยนะครับบอกว่าขึ้นกับประชาชนแปลว่าอะไร
อืม
ประชาชนไม่มาผมก็กลับบ้าน
ตามนั่นแหละถึงมาแล้ว
ถ้ามา
เวลา
น่ะจะจบยังไงจะจบตามวิถีทางประชาธิปไตยยังไง
อาจจะจบตามวิถีทางประชาธิปไตยยังไง
มันไม่มีครับ ไม่มี
อาจจะมีฟังดูฮะ
ทีนี้ก็เหลือแต่ว่าจะใช้องค์กรอิสระอะไรมาจัดการหรือเปล่าเหมือนกับตอนที่มีการยึดสนามบินมา
อ๋อ เนี่ย
การตัดการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งไปแล้ว
คือ คิดประเภท ผมดู
คุณวิทยาฟัง
และยังจะมีอะไรอีกผมคิดว่า
เวลาจะหมดเวลาจะหมดคุณวิทยาฮะ
พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยรู้ดีที่สุดเรื่องนี้
ผมบอกนี่ผมลาออกจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไม่เรื่องพรรคประชาธิปัตย์เป็นเรื่องของผมมาพวกผมมาทำ แต่วิธีคิดอย่างนี้ผมคิดว่าเป็นอาการที่ทุรนทุราย
ดิ้นรนทุรนทุราย
ทุรนทุรายเลยครับขนาดเดินในกรอบทุกอย่างนะครับแล้วก็ทำอย่างสางพาเผยคุณสุวิทย์บอกวันจันทร์ผมจะเดินวันจันทร์ผมจะเดินผมก็จะเดิน
คือมีการประกาศว่าจะมีการเดินไปเชิญชวนประชาชนออกมาชุมนุมมากขึ้น
ผมจะเดิน นะ แล้วถามผิดอะไร นะคือจะปรับเรื่องกฎหมายจราจรที100 200 ก็ว่าไปแต่คราวนี้รัฐบาลกลัว
คุณจตุรนผมสรุปฮะ
ชุมนุม
อย่างเดียว คือกลัวไอ้นั่นนี่คือกลัวเรื่องที่พวกผมจะทำตามกฎหมาย
คือคุณจตุรนรัชกลุ่มจับเป็นถูกไหมฮะว่าคุณกายนก็มองว่าเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็คือชุมนุมออกมาคนเยอะๆมีกระแสเสร็จปุ๊บองค์กรอิสระเล่นงาน312คนเพื่อจะนำไปสู่ทางตัน
ครับ ครับ ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับแล้วก็อาจจะมีการจัดการมากกว่านั้น
เช่น
เมื่อมากกว่านั้นและผสมกับการชุมนุมด้วยอะไรด้วยเนี่ยนะมันก็คือการใช้ร่วมกันใช้ ทั้งการเคลื่อนไหวชุมนุมเรียกร้องการกดดันทางการเมืองบวกกับการใช้อำนาจองค์กรอิสระภายใต้รัฐธรรมนูญที่ไม่เป็นประชาธิปไตย
อ๋อนี่ไงนี่ไง
และได้ถูกล็อกเอาไว้แล้วด้วยการ
นี่ไง นี่ไง
วินิจฉัยล่าสุด
นี่ไง
ว่ารัฐธรรมนูญนี้แก้ไม่ได้ประเทศเราจะอยู่อย่างนี้กันไปนะ
นี่ไงคุณ คือพวกผมยอมรับกติกา รัฐบาลไม่ยอมรับกติกา เอาสรุปว่าประชาชนรับกติกาของประเทศนี้ส่วนรัฐบาลปฏิเสธกติกาทั้งหมดเว้นแต่ตัวกูทำอะไรถูกหมดไอ้อย่างนี้บ้านเมืองพอจะรู้ครับว่าต้องแก้กันยังไง
แก้ไงฮะ
ก็ผมคิดว่าถ้าประชาชนไม่ขึ้นมาแก้ก็จบแล้วคือรัฐบาลจะเอาตามใจทุกอย่างมีกติกาก็ไม่เคารพกติกาศาลตัดสินก็ไม่เชื่อแต่ฉันจะเอาอย่างฉันว่าคนอื่นผิดหมด
ไม่มีเวลาแล้ววันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดีครับ